สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชณิชาในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ณิชาจะมาแก้อาการของปวดคอบ่าไหล่นะคะสำหรับอาการเรื้อรังไปทำยังไงก็ไม่หายสักทีนะคะ วันนี้ณิชามี 3 ท่าค่ะ ง่ายๆนะคะสำหรับท่าแรกนะคะ เราจะเป็นท่าเบสิกง่ายๆเลย เอามือสองข้างแตะที่หัวไหล่ลักษณะนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืม ยืดอกในลักษณะนี้นะคะ เพราะเราต้องการหมุนให้เป็นวงกลม ปกติแล้วนะคะ เราจะหมุนเป็นวงกลมลักษณะนี้ แต่วันนี้ณิชาจะบอกเทคนิคนิดนึงว่า เราหมุนวงกลมในลักษณะที่ใช้ข้อศอกเขียนเป็นวงกลมค่ะ ลักษณะนี้ ณิชานะคะจะโฟกัสในส่วนของข้อศอกนะคะ หมุนให้เป็นวงกลมลักษณะนี้ค่ะ เพื่อให้กล้ามเนื้อในส่วนที่มันเกิดอาการเจ็บจนเกิดอาการเรื้อรังนะคะ ได้ถูกยืดแล้วก็รีแลกซ์ได้มากขึ้นลักษณะนี้ค่ะเดี๋ยวมาทำพร้อมกันนะคะ เอามือแตะไว้ที่หัวไหล่ค่ะ ยืดอกหายใจเข้าลึกๆค่ะ เราเริ่มมาจากด้านหน้านะคะ เขียนเป็นวงกลมค่ะ ใช้ข้อศอกเขียนเป็นวงกลม ลักษณะนี้นะคะ ทำสัก 15 ครั้งค่ะ ทำพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้าค่ะ ทำช้าๆ slow อย่าลืมนะคะ โฟกัสนะคะ ใช้ข้อศอกเขียนเป็นวงกลมค่ะ ครบ 15 ครั้งนะคะ เราจะหมุนกลับ ทีนี้การหมุนกลับเหมือนกันค่ะ ใช้ข้อศอกเขียนเป็นวงกลมค่ะ แต่เราโฟกัสที่ให้ปีกด้านหลังทั้งสองข้างบีบเข้าหากันลักษณะนี้ค่ะ ดูด้านข้างนะคะ แตะไว้ลักษณะนี้ หมุนเป็นวงกลมไปที่ด้านหลังแล้วยกหัวไหล่แล้วก็กดลงมาทำให้สะบักสองข้างบีบเข้าหากันลักษณะนี้ค่ะ เราทำสัก 15 ครั้งนะคะ ลักษณะนี้อย่าลืมนะคะ โฟกัสก็คือพยายามยกไหล่ขึ้นแล้วบีบสะบักเข้าหากันค่ะ ทำพร้อมๆกันเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ดีมากค่ะ สำหรับท่าที่2นะคะ ท่าต่อไป หัวไหล่แล้วเราได้ทำการถูกยืดแล้วนะคะ ท่าที่2ง่ายๆเลยค่ะ เราเอามือสองข้างนะคะ กางลักษณะนี้ แล้วแตะไปที่ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ กางแขนนะคะ ยกแขนขึ้นอีกข้างหนึ่งอยู่ด้านบน อีกด้านหนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะ จับลักษณะนี้ ใครสามารถแตะลักษณะนี้ได้นะคะ แสดงว่ากล้ามเนื้อเราไม่ได้ตึงมากเกินไปค่ะ จับด้านนี้นะคะ กางออกสลับค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ กางออกค่ะ เดี๋ยวเรามาทำลักษณะนี้นะคะ พร้อมๆกันสัก 30 ครั้งค่ะ ใครที่มีอาการรู้สึกเจ็บนะคะทำได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ หลังจากที่กล้ามเนื้อถูกยืดแล้วนะคะเลยทำให้เราสามารถแตะได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แตะ กางออกค่ะ มันมีเสียงดังก๊อบแก๊บนะคะเราไม่ต้องตกใจนะคะ ทั้งสองท่านี้นะคะลองเอาไปทำดูกันนะคะจะทำให้รู้สึกอาการที่เราปวดเรื้อรังดีขึ้นมาได้ค่ะลองไปทำกันดูนะคะ